เอาลงกันครับเอาลง ลงก่อนลงก่อน ลงลงลง
เอา
โอ้ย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 
เอาคนเก้าดีกว่าไม่ออกแล้ว
มือนิ่งๆอย่าลงแรง
เอาแค่นี้พอ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมสตางค์จอโหดกับของเฮียโต้นะครับก็วันนี้ก็จะมาขับแมคโครโกเบโก้นะครับ คันใหญ่นะครับ พี่คาโต้นะครับ
สตาร์ทเครื่องครับ
สตาร์ท
เดี๋ยว
วิธีการสตาร์ทเครื่องต้องทำยังไงก่อนบอกสอนบอกน้องด้วยลูก
ก็เดี๋ยว
เอ้า
นะ
อ๋อ เอานี้ขึ้นก่อน
จะทำอะไร
เอ้า
ไม่ลงติด อะไร เดี๋ยวทางนี้แนะนำอันนี้เดินหน้า ถอยหลังหรือไม่ก็เหยียบ
ให้พี่คาโต้เป็นคนไอ้แนะนำก่อน
อันนี้ไปทางซ้ายทางขวา
อยากจะ
อันนี้เดินหน้า
มาลองทำนี้ สตางค์จะโหด เอามาหัวความกัน
เดี๋ยว
ก่อน
ถอย ว่าถอย
นี้
อ๋อโอเค
ไปแล้ว
นี้
รู้สึกเริ่มเบียดกันไปขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็จะมี
ใช่เบียดขึ้น
ก็จะมีคนนู้นคนตัวเล็กตรงนี้ ขึ้น
แต่ว่ามันเบียดเกินไปหน้ามีคนตัวบังคับ เดินหน้าถอยหลังละ
ยืดมาอย่างนี้ มือซ้าย สวิงมาด้วย
อย่าทำอะไรผิด เดี๋ยวทำไมมันมีเสียงแตรสามชาติ อ๋อโอเค เดี๋ยว
โอเค
ก็คือเยอะเกินไปนะครับคนอยู่เยอะเกินไปหน้าผมจะหน้ามันจะชนกับไปตัวเดินหน้าแล้ว
มันแคบมากๆครับ
ใช่แคบ แคบเกินไป
แคบที่สุดที่เคยขับรถมาก่อน
อ๋อ หลังไม่ได้ไหม
ฮ่า
งงเลย
หาตัวเองก่อนอย่าสวิงครับ
ครับ
แล้วยืดก่อนยืดก่อนแล้วหงายบุ้งกีหงายบุ้งกีมันนี้
แล้วก็ยืด ยืดแล้วก็
หงายบุ้งกี
ไหน
ก็ ยืด ดึงมา ดึงมาแล้วกำตัวนี้ด้วย กำมาด้วย
เอายาหน่อย
กำมาด้วย กำมาด้วย พอ ยกขึ้น ยก
ยกแล้วก็หัน
เดี๋ ยวยกขึ้นดีก่อนค่อยหัน
ยก
พอ สวิง
กับสวิง
สวิงซ้าย
หมุน
สวิงซ้าย ยืดไป ยืดไปแล้วก็หงาย
ยืด
เดบิด
หงาย
บีด
สวิงขวา ขวา
ขวาไปทางขวา
สวิงขวาก่อน ขึ้นอย่างนี้ ยกยกทีนี้ยก สวิงซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกก่อนเดี๋ยวค่อยเทซ้ายก่อนซ้ายก่อน ซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ้าวเทพอ
เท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 
ยกตัวนี้ขึ้นก่อน
ขึ้นแล้วก็เท
แล้วก็หงายอย่างนี้ เอาขวา สวิงขวา
ไป
ค่อยๆค่อยๆ ลากเข้า เข้า กำ ครับ แล้วยกขึ้น วิ่งซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายยืดแขนไป ยืดแขนไปก่อนพอยืดแขนไปก่อน เทเท เท เทแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นด้วย นั่นแหละเอามา ใหม่ครับเอาใหม่
เข้ามา
อ๋อ ขึ้นไหม ดับเกียร์ก็ได้
ดับแล้วยัง
ดับแล้ว
ดับแล้ว
อ้าว
เงินนี้
เอาลง
โอ้
เอาเข้า
โอ้ยโดน
ตัวนี้
ดักดัก
ตัวนี้
ดัก
เอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้เข้าด้วย
ดัก
นี้เข้าด้วย ด้วยแล้วก็ลงอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ ก่อน
แล้ว
ขึ้น
ดักเข้า
ยกขึ้นอีก
เมื่อเรา เข้าหัว
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
เนาะ
ยกขึ้นอีก
ลองมา
ยืดแขนไปพอยืดแขนไป ยืดไป หงายเมื่อกี้ หงายด้วย
ขยับเราห่างๆเลยนะ
ลงอีกลงอีกก่อนลงอีกก่อน ลงอีก เอาลงเอาลง อ้าวเข้า เข้าแล้วก็ลงด้วย ใกล้ๆมันจะลงด้วย ยกยก
ได้เข้าไปนั่งตัก โอ้ยจังรัง
ยืดยืดยืด
บางจัง
ยืดแขน
นี่หัว
หงาย หงายหงาย อ้าว
แล้วขี่ตรงนี้
สวิงขวา ขวา
ขี่ตรงนี้เป็นแบบนี้
สวิงขวา แขนด้วยแขนด้วย ค่อยๆ ยืดไป ครับดึงเข้ามาทีนี้ ดึงเข้ามา
ก็ต้องระวังด้วยเด้อ ดีๆ เดี๋ยวรอบนี้ ว้าอันนี้กำลังตักนะครับ
ตักแล้วก็เอาไปท
นะครับ
ี
มาถึงเอ้ยเดี๋ยว
แล้วก็มาตักใหม่แล้วก็เอาไปที
เห็นเกเดอร์เลย มาถึงก็เห็นเกเดอร์ ลง แล้วก็ บุ้งกี้บุ้งกี้ บุ้งกี้ครับบุ้งกี้
ตักข้าว
ดึงเข้าไปด้วยดึงเข้าไปด้วย
ตักข้าวเอา
ไม่ค่อยจะตักเข้าอย่างเดียว
ขึ้น เอาไปทางขวาแล้วก็ เท
โอเค
เอาลงแล้วก็เท
อย่างนี้เลย
ยืดแขนออกยืดแขนออก ยืดไป เออใช่แล้ว ลง ลง ลงครับ ลง อ้าว ลงอีก ลงอีก ลงอีก
ลง
ตักเข้ามา ยกช่วยด้วย ยกช่วยด้วย มันจะไม่หนักรถ ยกช่วยด้วย
ยกยก
ยก เออ
โอ้ยมันหนักแล้วนะ
เมื่อกี้ล้อยกไปเลยทีหนึ่ง
นี่เองก็ยังกำลังยก
เอาแขนเข้ามา อย่ายืดไกล
ก็สั่นเกาะไว้ด้วย
แล้วมันจะกระดก
เกาะไว้ด้วยนะ
เออ
แต่มันจะลดความ
ใกล้ โอเค
แต่ในบริเวณนี้ ลดความมีวิธี
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดี
ยับ เดี๋ยว ผิดตัวแต่ยกขึ้น
โอ้ยโอ้ยเอาเทเลย
เทก่อนเทพอแล้วครับพอแล้ว
เทได้เยอะแน่นอน
ไปเลย
เอาเท
ปัง
เอามาอีก กลับคืนที่เดิม
ขอโทษจะแปลสักรอบนะ
นั่นแหละ ตัก
ไปสอง
เอาลงกันครับเอาลง ลงก่อน ลงก่อน ลง ลง ลง
เอา
โอ้ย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 
เอาคนเก้าดีกว่าไม่ออกแล้ว
มือนิ่งๆ
เอาแค่นี้พอ
อย่าลงแรง ลง เอาตัวนี้มา พอ เอาตัวนี้ ตัวนี้ ควบคู่กัน แล้วก็ยกมาอย่างนี้ ถึงจะไม่หนัก เอา
แล้วตรงนี้ เราตังจะได้ไม่ต้องเดินที่ร้อน
แต่ก็ประมาณนี้
ร้อนเหรอ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วหมด
อ้าว
กดตรงกลาง มันก็เริ่มร้อน
ได้
ยืดตัวนี้ก่อน ตัวนี้ อย่างนี้ แล้วก็
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฝึก
ยังดี
มาอย่างนี้ ตัวนี้ก่อน อย่างนี้ ยกขึ้น ยกขึ้นอีกครับ ยกขึ้นอีก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนูด้วย